สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เผลอไปไม่ได้เลย เรื่องเผลอๆเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย บางทีเรามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแหมมันต้องมีเผลอบ้างแหละมันต้องนู่นนี่บ้าง แต่ในความเป็นจริงแล้วครับเพื่อนๆครับ ภายใต้กติกาทางสังคม ภายใต้สายตาของ คนที่หลากหลาย ภายใต้การจับตาของ โลกโซเชียลในปัจจุบันเนี่ย จะปล่อยให้เผลอไม่ได้เลยนะครับ เผลอในแบบที่ไม่ผิดมันก็คือไม่ผิด แต่ถ้าเกิดเผลอในสิ่งที่ผิดเนี่ย เผลอเมื่อไหร่เป็นเรื่องเมื่อนั้น อย่าให้เผลอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเราไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราอย่า บอกแค่ตัวเองว่าเอ๊ะเราอยู่เฉพาะในบ้านนะ เราอยู่เฉพาะในหมู่บ้านนะเราอยู่เฉพาะในชุมชนของเรา เราจะข้ามเคร่งอะไร ถึงขนาดนั้น ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับ ที่เราอยู่ในบ้านของเราเนี่ยมันก็ยังมีหูตาของคนในสังคม แม้ว่าเราอยู่ในหมู่บ้านของเราก็ยัง ไม่พ้นสายตาของ คนในโซเชียล อย่าให้หลุดอย่าให้เผลอเป็นดีที่สุดครับ ให้เราอยู่ในร่องในรอยอยู่ในทางที่ถูกต้องเหมาะสม จะดีแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อน รอบข้างเราด้วยนะครับอย่าปล่อยให้ความเผลอเรอต้องมา ทำร้าย คุณงามความดีที่เราได้สะสมมาเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกๆคน ขอบคุณครับ